สวัสดีครับ โอ้พี่เพิ่งกำลังกินข้าวอยู่ <laughs> ขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับผมดูวัวหน่อยนะครับ อันนี้เป็นบาร์มัน แอน บี มาสเตอร์นะครับ โอ้ตัวไงครับ เมืองโกกหางครับผม ไงก็ฟ้ามือผมอีกครับ โอ้ ตัวนี้ชื่อชื่อฟาร์มอะไรครับเนี่ยฟาร์ม
มีดีแลนด์ครับ
อี จี Land อยู่
ดีครับ
ดี จี Land อยู่ที่ไหนครับฟาร์ม
อำเภอคลองขุงกำแพงเพชรครับ
อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ อันนี้มือนี้เพิ่นนำวัวมาประกวด อันนี้มาประกวดใช่ไหมครับ นำมาประกวดอยู่สามตัว ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ สายเลือดอะไรครับเนี่ย บาร์มันนะครับ อายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
วันนี้สิบห้าเดือน
สิบห้าเดือนนะครับสิบห้าเดือนครับตัวนี้สิบห้าเดือนความสูงอยู่ที่ประมาณ ร้อย หกสิบน่าจะได้ครับ ตัวนี้ครับ เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น อ่าตัวเมียครับเนี่ย ตัวเมีย บามันครับ นี่แหละครับโอ้ยหนังนา ขาใหญ่โค้งสร้างดีครับเนี่ย พี่เพิ่นกินข้าวอยู่ <laughs> เดี๋ยวยังไม่ได้สัมภาษณ์เพิ่น ตัวนี้สิบแปดเดือนนี้รีดน้ำเชื้อหรือยังครับ
สิบห้าครับ
เออสิบห้าเดือนเนี่ย
ยังครับ
ยังยังไม่ได้รีดใช่ไหมฮะ ที่ฟาร์มนี้มีกี่ตัวครับอย่างพ่อพันธุ์อย่างเงี้ยครับ
ที่ฟาร์มตอนนี้มีตัว
ตัวเดียวเป็นพ่อพ่อฝูงเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ครับ อันนี้เป็นลูกวัวที่เราผสม
อ๋อเป็นลูกวัวถ้าถ้าตัวประมาณนี้เนี่ย ขายมีขายไหมฮะที่ฟาร์ม
มีมีเล็กกว่านี้
มีเล็กกว่านี้ขายเหมือนกันใช่ไหมฮะอ่าเล็กกว่านี้ก็อยู่ประมาณ
แต่แต่
ปีกว่าๆใช่ไหมฮะ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงขายอยู่ประมาณตัวเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นตัวผู้ก็แสนขึ้น
แสนขึ้นนะครับ ถือว่าบ่แพงนะครับ บามันเลือดเลือดร้อยเลยใช่ไหมครับเนี่ยอืม สวยครับ อำเภอคลองขลุงจังหวัด กำแพงเพชรครับฟาร์มนี่ วัวเลี้ยงอาหารน้ำครับเนี่ย นี่เป็นบามันขาวครับ ตัวเมียครับ ตัวนั้นกับตัวเมียครับ โอ้ งามทั้งครับเนี่ย เอาอย่างอย่างตัวเมียเงี้ย กี่เดือนแล้วครับเนี่ยตัวเมียนะ
ตัวนี้สิบเอ็ดเดือนครับอีกตัวห้นึ่งแปดเดือน
โอ ตัวนู้นแปดเดือน แล้วตัวอย่างสิบเอ็ดเดือนกับแปดเดือนนี่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ขายไปแล้วครับ
แม่พันธุ์ อ๋อขายไปแล้วขายไปเท่าไหร่ครับ
สองแสน
สองแสนกว่าอืมแล้วตัวแล้วตัวตัวเล็กอะครับ
ตัวนู้นยังไม่ได้เปิดราคา
ยังไม่ได้เปิดราคา อ่าแล้วคิดว่าจะเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ต้องถามไปสามสามแสนสอง สามแสน
สามสิบสองสามแสนสองนะครับ ตัวนี้สองแสนกว่านะครับ ตัวเมีย ตัวเมียเนี่ยสองแสนกว่านะครับเนาะอยู่ที่ฟาร์มเพิ่นขายที่สองแสนกว่า ความสูงก็อยู่ที่ ประมาณร้อยห้าสิบครับ สองแสนกว่า ตัวนี้นะที่ พันหรือว่าเลือดดีกว่านะครับ เพิ่นเปิดที่สามแสนสองนะครับ ในฟาร์มเพิ่นก็มีหลายตัว เดี๋ยว ถ้ามีผู้ใดสนใจ ขอเบอร์โทรฟาร์มได้ป่ะครับผม เบอร์โทรฟาร์ม อ่า เบอร์โทรฟาร์มนะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง ครับเนี่ย เก้าสองแปด แปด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  นะครับผม ดี จี แลนด์ฟาร์มนะครับ อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับผม ฟาร์มนี่ ฝากไว้นะครับ ฝากฟาร์มไว้นะครับ ถ้าผู้ใดที่สนใจ ผมว่างามๆนะครับ เพื่อนที่มาประกวด สำหรับฟาร์ม ดีจีแลนด์ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม เบอร์โทรก็ได้แล้วครับ ราคากับพอรู้แล้วครับผม สวัสดีครับผม อ่า อันนี้คอกต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของคอกเพิ่นก่อนนะ สวัสดีครับผม เจ้าของคอกใช่ไหมครับ ของฟาร์มใช่ไหมครับเนี่ย อ๋อ ผมจะสอบถามหน่อยครับผม ขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับ อันนี้แม่พันธุ์นี้อายุ เท่าไหร่ครับอ่ะ ยี่สิบแปดเดือน โอ้ สูงประมาณร้อยหกสิบได้ไหมครับ หกสิบกว่า หรือร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
อันนี้วัวที่ฟาร์มเพาะพันธุ์เองใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
เป็นลูกวัวที่ฟาร์ม
เป็นลูกลูกงัวนะครับ แม่สาว ท้องหรือยังครับเนี่ย
ท้องแล้วครับ
ท้องกี่เดือนแล้วครับ
ท้องที่เจ็ดเดือน
อืม ท้องเจ็ดเดือน ผสมพ่อพันธุ์ที่ฟาร์มใช่ไหมครับ
พ่อพันธุ์ของ อ่า พ่อพันธุ์นอกของอะไรวะ
อ๋อ น้ำเชื้อนอกของอะไรครับผมผสมไว้ครับเนี่ย
อะไรไอ้พูดนอกทราบนี่ว่า เอ้ยไม่ใช่ไอ้
อ๋อ เบิ่งแข้งขาครับ เบิ่งหนังครับ เบิ่งหนังย่นครับ เลี้ยงอาหารด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
มันก็ คืออาหารให้กินแต่เฉพาะเวลาถ้าให้กินก็เช้ากับเย็นแค่นั้นครับ
อ๋อ กินอาหารเช้าเย็น แล้วก็หญ้าสดแล้วก็หญ้าแห้งด้วยนะครับ
ครับ ครับนั่นแหละอยู่ในฟาร์มก็จะปล่อย
อ๋อ
ลงไปกินหญ้าสดหญ้า
อันนี้ฟาร์ม เจ เอส จันสุวรรณฟาร์ม จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ครับ
มีที่ฟาร์มมีเยอะไหมครับ
ก็ประมาณน่าจะห้าสิบกว่าตัวแล้วครับ
ห้าสิบกว่าตัว
ถ้าเฉพาะเป็นเลือดร้อยนะครับ
อืม เป็นเลือดร้อย
ครับ
ลูกผสมก็มีเยอะใช่ไหม
ลูกผสมของเราก็มีน่าจะประมาณ หกร้อยเจ็ดร้อยตัว
โอ้ ห้าหกร้อยเจ็ดร้อยตัวนะครับ นี่นี่ครับ เจ้าของฟาร์มครับผม นี่เจ้าของฟาร์ม
ไม่ไม่ใช่เจ้าของฟาร์มครับนี่ลูกน้องเจ้าของฟาร์มก็คือมาพรุ่งนี้ครับ
อ๋อ เจ้าของฟาร์มมาพรุ่งนี้
ครับ คือกำนันบอย
อ๋อ กำนันบอยครับ เจ้าของฟาร์มกำนันบอย
อ่าของเจ เอส
เจ เอส
กำนันบอย
ถ้าอย่างอย่างนี้นะครับ เขาขายไหมหรือว่าเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ที่ฟาร์มอย่างเดียว
ก็น่าจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นี่แหละครับแต่ว่าพูดถึงว่าขายก็ราคาก็ค่อนข้างแรงหน่อย
อ๋อ ราคาก็แรง
อ่าเพราะว่าวัวตัวรัก
อ่าอย่างอย่างเงี้ย ประมาณเท่าไหร่ครับตัวอย่างเงี้ย
ก็น่าจะอยู่ประมาณ หกเจ็ดแสนน่าจะคร่าวๆ
หกเจ็ดแสนครับ โอ้ แล้วตัวนี้ไอเนี่ยหนักประมาณเท่าไหร่ เจ็ดร้อยโลได้ไห็ม
ก น่าจะอยู่ประมาณนั้นครับ
อืม
เพราะว่าเอ่อตัวนี้ ถ้าถ้าตอนนี้น่าจะยังไม่ขายแต่ถ้าตอนนางๆนี่เขามีมีคนไล่หกเจ็ดแสน
อืมยังไม่ขาย แล้วพวกนั้นนะครับ พวกนั้นนะครับ
พวกพวกนี้ก็จะราคาลดหลั่นกันลงมาครับแต่นี่เป็นลูกวัวนอกที่นำเข้าจากฟาร์ม
อืม ตัวขาวเนี่ยนะครับ
ครับ
อืม ลูกหัวหนอน้ำเขานะครับ
ครับ ครับแม่แม่เขาเป็น เจ ดี เอช ครับ
แม่ เจดี
ลูกมาออกแล้วอ่าลูกมาออกแล้ว
เอช ลูกหมวกที่ไทย นำเข้าจากไหนอเมริกาไหมครับ
ครับอเมริกา
อืม ฟาร์มนะครับอเมริกา
ของเจดีฮักกิ้ง
ของ เจ ดี Hutting อ๋อ
รู้เท่าไรพี่
ตัวนี้น่าจะเท่าไหร่ว่าสามสิบ ยี่สิบสองหรือสามสิบสองอะไร
อ๋อครับเนี่ย งัวเพิ่นงามครับเนี่ย
ไอ้อ่าน่าจะอยู่ ยังยังกำลังท้องที่เจ็ดเดือน
อันนั้นตัวเมียครับ
มันธรรมดาจะได้ลูกแล้วต้องได้ลูกไปคนนึงแล้วทีนี้มาประกวดแบบนี้แล้วกลับไปแล้วมันหลุด หลุดแล้วผสมใหม่
อันนี้เอาเอาเอามาประกวดใช่ไหมฮะเนี่ย
ครับครับประกวด
อ๋อ กี่เดือนแล้วครับเนี่ยพวกนี้
ที่เจมมี่เท่าไหร่เอ๊ะ
สิบเจ็ดเดือน เป็นสัตว์ได้ยังครับ
ก็ละกำลัง
อ๋อ รอผสมแล้วนะครับ
อ่ะสิบเจ็ดสิบแปดเดือนก็จะผสม เพื่อไม่ให้เล็กจัด ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเดือนเนี่ยในฟาร์มเราก็จะผสมถ้าสิบสี่สิบห้าก็ยังไม่ผสม
แล้วส่วนมากผสม อะไรครับ อยู่ที่ฟาร์มผสม
ก
น้ำเชื้อหรือว่าผสมพ่อคอกที่จริง
็ น้ำน้ำน้ำเชื้อนอกเท่านั้นเลยครับ
อืม
ไม่ไม่มีผสมจริงนอกจากว่างัวที่ว่าตัวไหนผสมติดยากเสียน้ำเชื้อไป แสนสองแสนแล้วอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วก็เลยอาจจะใช้พ่อในฟาร์มผสม
ครับ แล้วแล้วอย่างนี้ครับ อายุสิบเจ็ดสิบแปดเดือนอย่างเงี้ยที่ที่ฟาร์มขายไหมมีขายไหม
มันก็มีเป็นบางตัวที่เขาขายคือขายก็
อืม
จะขายพวกว่าไม่ได้ว่างัวเสียครับแต่ขายงัวที่ว่า คัด ออกไปว่าเขาจะไม่เอาไว้แล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วแล้วขายขายเฉพาะพวกไหนครับที่
งัวที่ตัวที่เขา ไม่ค่อยเก่ง
อ๋อไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยอะไรนะ
ราคา
อ๋อผมว่าเป็น ประมาณหกเจ็ดแปดร้อยเกือบพันตัวพุ่นแล้วครับฟาร์มใหญ่ครับแห่งจังหวัดสุพรรณ ของ
กำนันบอยครับ
กำนันบอยครับจังหวัดสุพรรณนะครับผม
ของสุพรรณนี่ก็จะมีอยู่ก็ของพีแซดกับของไร่นุชบุตรกับของกำนันบอยแล้วก็ของสจโบ
อ๋อมามากันเยอะไหมครับ
ครับก็เดี๋ยวพีแซดมาวันนี้ครับ
พีแซดมาวันนี้อ๋อน่าเสียดายนะครับวันนี้เรามาก่อน
ครับ แต่ ของส จโบนี่ดินสุวรรณบนเล่แหลมนี่น้องน้องเขาน้องของกำนันบอยนี่แหละครับ
อ๋อ อ๋อเป็น
อ่านั่นเขาก็
พี่น้องกันทำฟาร์มแข่งกัน
ค่ายใหญ่เหมือนกันครับ เหมือนว่าอ่า
<laughs>
ยกให้คนละ ตำบล
อ๋อ
คนเหมือนว่าคนละอำเภอคนละซีก
อ๋อ
ฝั่งที่ดินก็ประมาณ
ครับ
หลายหลายหลายพันไร่อย่างเงี้ยแล้วก็เลย
เอา ครับ
วัวก็ จะเป็นวัวของฟาร์มพ่อก็แบ่งสรรปันส่วนกันไป
ครับผม
เขาก็มาเจริญเติบโตลดลง
แล้วอย่างตัวผู้มีไหมครับตัวผู้ที่เกิดว่าเด็กๆยาถ้าเกิดว่าจะมีคนอยากเอาไปทำเป็นพ่อพันธุ์พ่อคอกเนี้ย
ก็ ก็มีครับ มีครับมีขายตัวก็ระดับตั้งแต่เก้าหมื่นแสนกว่าขึ้นไปถ้ายังเล็กๆอยู่นะถ้าถ้าโตก็เป็นระดับแสนกว่า
อืม อ๋อ เป็นเลือดร้อยใช่ไหมครับ
ครับเรียบร้อย
อ่าเก้าหมื่นก็มีครับหลักยังไม่ถึงแสนนะครับเอาที่เอาไปเฮ็ดพอพันธุ์นะครับตัวผู้เนาะ
เออ เอาสวยๆหน่อยก็ระดับแสนสองแสนอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ที่ อ่า ฟาร์มกำนันบ่อยนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับผู้ใดสนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไปให้ครับท้ายคลิปนี่ครับอ่าเบอร์โทรของฟาร์มกำนันบอย เบอร์ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งห้าแปดเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งนะครับชื่อพี่เน่งนะครับแล้วก็อีกเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสี่สี่สามเก้าเก้าแปดกำนันบอยนะครับผมอ่าติดต่อเพิ่นได้เลยครับ ผู้ใดสำหรับ
ที่หนึ่งนี่คือปศุสัตว์ประจำคอก
อ๋อ พี่เหน่งเป็นปปศุสัตว์นะครับ ประจำคอกเพิ่นเนาะ
คนที่ท้ายสุดรองจากผมคนนู้นก็สจ น้องชายเขาคือเจ้าของฟาร์มดินสุวรรณเนเธอร์แลนด์
อ๋อ อ๋อ ครับผม อ่ะ
อันคนนั้นวัวเอฟน่าจะมีเป็นพันกว่าตัวนู่นแหละครับ
อันนี้ อืม
<laughs> น้องชายของเขานะแต่กำนันเขาขายไปเรื่อยเพราะว่าคนดูแลเขาดูแลไม่ไหวเมื่อทั่วถึงแล้วมันความเสียหายมันเยอะ
อืม ครับผม
วันหนึ่งนี่จะมีงัวแม่งัวตายลูกวัวตายนี่อาทิตย์หนึ่งนี่บางทีก็สองตัวสามตัวอย่างเงี้ยนะยิ่งหน้าฝน
อื ม
มันก็ต้องว่าเสียวันเป็นแสนสองแสน
อันนี้ แล้วตัวผู้เอามาด้วยไหมวันนี้ครับ
ไม่ไม่ได้เอามาครับตัวผู้เล็ก
ไม่ไม่ได้เอามานะอ๋อเขาบ่ได้เบิ่งนะตัวผู้เนาะ
ครับถ้าวัวขายจะโดยมากจะไม่ได้เอามาอย่างนี้ก็ก็ต้องไปซื้อกันที่ฟาร์ม
อ๋อ ก็เดี๋ยวไปรอไป เบิ่งที่ฟาร์มเอานะครับ ผู้ใดสนใจ อ่าวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับพี่ครับอ่าสำหรับฟาร์ม
ครับ ไปดูได้ครับที่ด่านช้างสุพรรณมีหลายค่ายที่ว่าค่ายใหญ่ของ
กำนันบอยเจ เอส ครับผม
เจ เอส ไอของ
อันนี้อันนี้อยู่อำเภออะไรครับ
สิบสองกลุ่ม ด่านช้างครับ
อำเภอด่านช้างนะครับอำเภอด่านช้าง
ในกลุ่มสิบสอง breeder ของเรามีเยอะครับ
อ่า จังหวัดสุพรรณครับ ผู้ใดที่เข้าไปฟาร์มก็ลองโทรเข้าไปก่อนนะครับ
ค่ายใหญ่ๆฟาร์มใหญ่ๆ
เพื่อสอบถามเส้นทางที่บ่เสียเวลา อันนี้ฟาร์มกำนันบอยฝากไว้นะครับ ผม จังหวัดสุพรรณครับ
เรามีไปดูกันทุกวันครับเหนืออีสานใต้ไปกันทุกวัน
อ๋อครับผม มีคนเข้าไปชมแกตลอดครับผมอ่ะ
แล้วก็จะได้งัวไปไม่ได้งัวแล้วแต่คนชอบใจครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งฟาร์มต่อไปครับ